ล่ากุ้งยักษ์ในหนอง สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน ช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่คนในหมู่บ้านที่ออกหาปลาใส่มองหว่านแหแต่ได้กุ้งหลายที่สุด กุ้งเป็นกุ้งก้ามกรามครับ ที่ทางหน่วยงานราชการนำมาปล่อยลงทุกปี บางคนมันหมานถ้ามาติดมองก็ได้มื้อละแปดเก้าโต
เฮ้ย เฮ้ยถึงอีแท้ถึงอีแท้ ถึงอีหลีของแท้เลย เอาอีหลี โอ้ยหาวเลย
มื้อนี้ผมกับทีมงานเลยชวนกันออกมาเล่นน้ำหว่านแห
คุณเฮีย
แล้วก็สิล่ากุ้งใหญ่นำครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ขุดลอกน้ำสิลึก กุ้งตัวใหญ่ๆสิหลายอยู่ตรงนี้เป็นพิเศษครับ เฮาย่างไปเรื่อยๆตามริมข้างหนองครับ ประมาณสองชั่วโมงจนมาฮอดหม้องนี้
อะไรสะกิดเบาๆ ของแท้ของแท้